ป๊าด ยายแต๋ว ปลาเจ้าคือหลายแท้เจ้าไปซื้ออั่นพันธุ์มันมาเลี้ยงบ่นี่
แม่น เดี๋ยวเนี่ยเศรษฐกิจบ่ดี เศรษฐกิจแย่ รัฐบาลก็บ่เป็นตาสิแตก ซอยหยังประชาชนก็บ่ได้ข้อยก็ต้องเลี้ยงปลา เลี้ยงไก่ปลูกผักสวนครัว กินเอง มันจังสิประหยัดเงินดี
เฮ้ยอย่าเว้าฮอดถอนรัฐบาลนะเว้าแล้วข่อยอารมณ์เสีย ทั้งโรคระบาดทั้งคนก็ตกงาน ทั้งพวกแก๊งมิจฉาชีพพวกต้มตุ๋นอีหยังพวกเนี้ยก็แฮ่งหลายข่อยแฮ่งได้ยินข่าวว่ามันนั่น เข้ามาแถวบ้านเฮาแล้วเด้เจ้าก็ระวังไว้แหน่เด้อ
แล้วแกงต้มตุ๋นมันหน้าตาเป็นยังไงล่ะ
ข่อยก็บ่ฮู้คือกันว่าหน้าตามันเป็นจั่งใดแต่เจ้าอะก็ระวังไว้แหน่เผื่อมันมาหาเจ้า
เออ
เออว่าแต่เจ้าน่ะเซาปวดขาไปล่ะ
ก็ไข้ขึ้นหลายเติบละ เดี๋ยวนี้ย่างไปไสมาไสก็สะดวกสบายก็เก่าหลาย
เห็นบ่ข่อยบอกแล้วว่ายาตัวเนี้ยมันดี ว่าแต่เจ้าน่ะกินหมดกระปุกไป
ใกล้สิหมดแล้ว อยู่เงินมึงมีบ่เอามาขายให้ยายจักกระปุกหน่อยเด้อ
โอ้ยได้ได้ยายอยู่เฮือนข่อยเหลืออยู่เดี๋ยวข่อยสิเอามาขายให้เด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
จ้า ข้าสั่นข่อยไปกันเด้อยาย
จ้าจ้า
อุ้ยปลาเดี๋ยวมื้อหน้าข่อยสิมาซื้อปลานำเจ้าไปอั่น เฮ็ดกินอยู่ดอกตาสะออนให้
เออมาซื้อให้ข่อยได้มีเงินใช้แหน่
จ้า
โอ้ยย่างหลายก็เริ่มปวดขาปวดแข้งขึ้นมาอีกแล้วล่ะ อย่ามากินมึงก็ดู เอ้า ว่ามันมันบ่ทันเหมิดมันก็เหมิดแล้วติยานี่ก็ได้ ว่ามันมันเหลืออยู่มันก็บ่เหลือติ ห่ามึงเอ้ย
อุ้ยนั่นเด้บ้านหลังนั้นมีคนอยู่อยู่
อุ้ยคนอยู่อีหลีแถมเป็นผู้เฒ่าพร้อม ขออนุญาตด้วยจ้า คุณยายสวัสดีค่ะ
เอ้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไปหยังมาหยังกันน้อ
พอดีว่าหมู่หนูสองคนนะคะเป็นตัวแทนเซลล์ขายสินค้าค่ะแต่จะขอรบกวนเวลาคุณยายสักหน้อยหนึงค่ะวันนี้มีสินค้าหลากหลายเลยค่ะจะมานำเสนอให้ราคาถูกๆนั่นเองค่ะคุณยาย
ขายอิหยังกันล่ะ
อุ้ยมีหมดเลยจ้ะยายบ่ว่าสิเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าเครื่องสำอางยารักษาโรค อืมนี่นี่ยายเมืองก่อนถูกๆทั้งนั้นเลยเลือกมึงยาย
อ่าอ่าคุณยายค่ะน่ะมันขวดอีหยังค่ะนี่
โอ้ยายแก้ปวดยายซื้อมากิน ยายปวดเข่าปวดขาปวดคอ ยายก็เลยซื้อมากิน
มันดีบ่ล่ะค่ะคุณยายเนี่ย
ดีมันก็ดีบักคักพุ่นล่ะแต่ว่ามื้อนี้มันหมดแล้วเนี่ย
คุณยายค่ะหันมาหมดแล้วก็นี่เลยค่ะ มาเอายาหมูหนูไปกินดีขึ้นกันค่ะคุณยาย นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ
เอ้ามันคือเป็นซ่องจังสิ มันอันตรายบ่ล่ะซ่องแบบ
บ่อันตรายค่ะคุณยายปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะหมูหนูรับประกันได้ค่ะนี่แหละค่ะแก้ปวดแข้งปวดขาปวดข้อปวดเอ็นนี่ดีขนาดค่ะคุณยายซองละเก้าสิบเก้าบาทบ่แพงพร้อมค่ะคุณยายอันนี้ขวดเท่าไหร่คะนี่
อันนี้ยายซื้อมาสี่ร้อยเก้าสิบ
อุ้ยแพงแพงมาเอาของหมูหนูไปกินนี่ถือเก้าสิบเก้าบาทแถมดีพร้อม
เออและที่สำคัญนะถ้ายายซื้อสินค้านำหมู่หนูยายก็สิได้สิทธิ์จับฉลากฟรีมีแต่รางวัลใหญ่ๆเด้อยายเครื่องใช้ไฟฟ้ารถมอเตอร์ไซค์ก็มี
เอ้า ถ้าเกิดว่ายายโชคดีได้มอเตอร์ไซค์ล่ะ
คุณยายก็มาใส่ไปขี่เลยค่ะ
อู้ย คือดีแท้ ดีบักคักเลยกระสันยายเอายายเอาซองหนึ่งยายเอาซองหนึ่ง
เอาสักหนึ่งนะคะเนาะ
เออ เอาเอาซองเดียวก่อนลองเบิ่งลองเบิ่ง
ค่ะยาย
มาค่ะคุณยายนสิรุนให้เด้อค่ะนี่ฉลากมันอยู่ในถุงเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอคุณยายโชคดีนะคะเด้อ ตื่นเต้นนะคะเนาะ มาค่ะมาลุ้นมาลุ้นมาลุ้นคุณยายสิได้อีหยังเนาะ สิได้ของใช้ไฟฟ้าหรือสิได้มอเตอร์ไซค์เนาะนี่ ของที่คุณยายได้ก็คือ คุณยายได้กระทะไฟฟ้าค่ะ ดีใจนำด้วยค่ะ
โอ้ยได้ดีใจได้ดีใจโอ้โอ้โอ้
ดีใจนำด้วยค่ะยาย
โอ้ย ดีใจจนสั่น โอ้ย ยายบ่คิดเลยยายบ่คิดบ่ฝันเลยว่ายายสิได้รางวัลใหญ่ปานนี้ยายซื้อของแค่เก้าสิบเก้าบาทแหม
คุณยายก็โชคดีค่ะนะคะไปไปแอมไปเอากระทะไฟฟ้าอยู่ทั้งรถมาให้คุณยาย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ่าจะข้าวด้วยยาย
จ้าจ้าจ้า ยายซื้อของแค่เก้าสิบเก้าบาท พวกหนูคือใจดีแท้ ให้ของรางวัลใหญ่ไล่ยายเลย
คุณยายก็โชคดีคักเนาะค่ะหนูบอกเลยว่ากระทะไฟฟ้าที่คุณยายได้เนี่ย เป็นกระทะไฟฟ้ารุ่นที่ประหยัดไฟบักคักเลยค่ะก็เคลือบด้วยทองคำแท้พร้อมสั่งตรงจากประเทศอิตาลีค่ะคุณยายแพงบักคักค่ะรุ่นนี้ดีใจน้ำด้วยค่ะ
มาแล้วจ้ามึงรู้สึกแกเห็นมึงว่าข้างในมันเป็นจังไดเด้อยาย
โอ้ เฮ้ มายายเบิ่งดู
นี่จ้ายาย
โอ้
ขอแสดงความดีใจด้วยจ้ายาย
โอ้งามบักคักเลย
แต่ว่าคุณยายต้องแลกซื้อในราคา สามพันเก้าร้อยด้วยค่ะคุณยายปกตินะรุ่นเนี่ย หกพันเก้าร้อย แต่ว่ามื้อนี้นะมื้อนี้ลดให้คุณยายเป็นพิเศษค่ะเดี๋ยว สามพันเก้าร้อย ค่ะ
สามพันเก้าจังใดว่าหันคือว่าคันยายจับฉลากได้ก็สิได้ฟรีๆคือสิให้ยายเสียเงินอยู่
โอ้ยคุณยายค่ะก็หาว่าไปเนาะค่ะของซื้อของขายจะให้กันฟรีๆได้จังไหนค่ะคุณยาย สามพันเก้าค่ะ จับแล้วก็ต้องได้ซื้อของเนี่ยค่ะ
ยายบ่มีเงินให้ดอก ตั้งสามพันเก้า คือจังว่าจับฉลากได้ฟรีๆแล้วก็สิได้ของ
มูโนหมายถึงว่าคุณยายน่ะมีสิทธิ์ลุ้นจับฉลากฟรีค่ะ มีสิทธิ์จับฉลากฟรีนะคะคุณยายแต่ว่าจับได้แล้วคุณยายต้องซื้อของเด้ค่ะ
ก็ใส่กับยายเข้าใจผิดตัวค่ะ
เอาเป็นว่าเอาเลยเนาะค่ะนะคุณยายเนาะสามพันเก้าค่ะลดหายแล้ว อ่ะเก็บเอาใส่กล่องไว้กล่องไว้ นี่ค่ะ ถือๆกับคุณยายลดให้ ปกติหกพันเก้าพอดีค่ะวันนี้มูหนูลดให้เหลือสามพันเก้าค่ะ
ตายแล้ว บ่แม่นแก๊งต้มตุ๋นอีหลีบ่ประเทศนี้ สิเฮ็ดจั่งใดดีล่ะ
บ่เอาดอกยายบ่มีเงิน
เอายายสิมาว่าแบบนี้เดี๋ยวจังใดพวกหนูเสียเวลาคันยายมาเอาน่ะเสียมาพวกหนูแกะของออกมาให้มึงให้หยัง
แม่นอยู่ บ่ได้เดี๋ยวนี้คุณยายของมันเสียหายเราต้องรับผิดชอบจะได้ก็ต้องจ่ายค่ะถ้าคุณยายบ่จ่ายนะเชิญตำรวจมาจับคุณยายเดี๋ยวนี้ล่ะ
โอ้ยอย่าจับยายเถอะ ยายบ่มีเงินอีหลี ยายอยู่ผู้เดียว ยายบ่มีลูกมีหลาน เดี๋ยวโตนยายแน่ยายบ่มีเงินอีหลี
บ่ได้ถ้าบ่อยากติดคุกกันจ่ายมาซะทั้งหมด สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทรวมค่าค่ายาพร้อมจ่ายมาซะ
มันเกิดอิหยังขึ้นนี่ยาย
แต่ยายเนี่ยเราซื้อของเราไม่ยอมจ่ายนี่
ก็ยายบ่มีเงินอีหลี ยายนึกว่ามันให้ยายฟรีๆ
แล้วกระทะนี้มันจักบาทนี่
สามพันเก้าร้อย บาทจ้าเอื้อยนี่ยายแล้วแกะของเลยนี่เสียหายเลยนี่
กระทะอิหยังไม่แพงคักแน่แท้อยู่เฮียนก็มีแบบนี้บ่เห็นสิแพงปานนี้เลย
ตอนซื้อมาจากบาท
เก้าร้อย
โอ้ยของเขาดีเกรดเอพรีเมียมนี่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 บ่ได้ซื้อมาจากตลาดนัดที่ของเอื้อยเด้
มาพี่หมอกพี่เมียมดากหมาอีหยังสูยังมาหาตัวขายเล่าไหลเห็นว่าเล่าเฒ่าก็สิมาหาตัวขายของแพงๆให้เล่าสั่นบ่ สูเป็นแก๊งมิจฉาชีพหรือเปล่าเนี่ย
เอาแต่เขาบอกแบบนี้ ถ้าว่าเอาเนี่ยเขาบอกบอกกันตอนแรกแต่สิไม่ได้แก้อันนี้มันแก้แล้วนะมันเสียหายก็ต้องรับผิดชอบตัว มันขึ้นบ่ได้จะเดี๋ยวขึ้นบ่ได้จะเดี๋ยวก็ต้องจ่ายอ่ะเพราะจ่ายหน่อยโทษตำรวจเดี๋ยวนี้ล่ะ
สูก็โทรเอิ้นมาลองเบิ่งแหม่ ระวังผู้บริสุทธิ์กับมิจฉาชีพอย่างสูน่ะตำรวจเขาสิจับผู้ใดกูก็อยากรู้กันนั่นล่ะ
กูว่านะอีเจนี่มันบ่ยอมเฮาง่ายๆเดะ เราถอยก่อนดีกว่าบ่
ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจ หนูหูแล้วเด้อว่าพวกมิจฉาชีพมันอยู่ไสน่ะ ฟ้าวเข้ามาเลยเด้อ
เออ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 บอกก็บ่เอาโอ้ยเสียเวลา บ่บอกว่าเอา
สิฟ้าวไปไสล่ะอย่าฟ้าวไปรอตำรวจมาก่อน
ขอบใจหลายๆเด้อลินที่มาซอยยาย
จ้า บ่เป็นหยังดอกยาย ต่อไปน่ะ เจ้าก็ระมัดระวังตัวได้เด้อเศรษฐกิจก็แฮ่งตกต่ำแบบนี้ คนเลวก็หลายขึ้นทุกมื้อทุกมื้อยิ่งเฮาน่ะ ไม่อยู่ในยุคที่รัฐบาล แบบเนี้ย เฮาก็ต้องหาวิธีเอาตัวรอดให้มันได้ ว่าแต่ เขาอิหยังมาขายให้ล่ะนั่นน่ะ
นี่ยาซ่องนี่จักมันยาอีหยังบ่มีอีหยังจักแนวนี่บ่มีทะบงบ่มีทะเบียนบ่มีกระดาษอีหยังจักแนว
โอ้ยมันเป็นยาอิหยังล่ะนี่ กินเข้าไปแล้วอันตรายเด้นี่ บาเทื่อกินเข้าไปแล้วตายขึ้นมานี่ผู้ใดสิรับผิดชอบล่ะ โอ้ยเจ้าอย่าไปหากินเด้อ เอานี่เอายามังกรดำนี่ไปกินนะ อันเนี้ยปลอดภัยแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาขึ้นทะเบียนยาเรียบร้อย
อืม
กินกระปุกสองกระปุกก็เริ่มเห็นผลแล้ว เจ้าไปกินให้มันต่อเนื่องนี่สิได้เซาไวๆ
ขอบใจหลายๆเด้อ ยายก็ดีขึ้นย้อนยามังกรดำนี่ล่ะ ต่อไปนี้ยายสิกินให้มันสม่ำเสมอมันจะได้หายไวๆมันจะได้เซาไวๆขอบใจหลายๆเด้อ
จ้า จ้าเดี๋ยวค่อยไปเอาน้ำมาให้กินเด้อ
จ้า โอ้ขอบใจหลายๆเด้อลินที่อันใดก็มาซอยยายอันใดก็มาซอยยาย